ยางตายนึ่งนะต้นวันก่อนที่เราเปิด หน้าตั้งไว้นะเหมือนที่บอกว่ายางตายนึ่งเราต้องเปิดหน้าใหม่ให้เจอท่อน้ำยางนะเป็นการพากย์เสียงหมดเลยนะเพราะว่าตอนที่เราบันทึกไว้ไม่รู้ไมค์มันเปิดหรือว่ามีปัญหาอะไรก็เลยต้อง
ไม่
ใช้เป็นการพากย์เอาละกันนะสำหรับคลิปนี้เนาะต่อจากรอบก่อนที่เราเปิดหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆวันนี้ก็คือเราต้องทาพาราเทคนะครับเพื่อให้ตรงกับล็อกที่ต้นอื่นๆที่เรากรีดนะแต่ถ้ามันไม่ตรงล็อกเราก็กรีดไปก่อนเปิดหน้าเสร็จก็กรีดไปพร้อมกับต้นอื่นทุกๆต้นแล้วก็ค่อยทาพาราเทคให้ตรงกับล็อกเดียวกันสังเกตได้ว่าต้นที่เราเปิดหน้าเมื่อวานนะน้ำยางก็ไหลในระดับหนึ่งนะแต่ถ้าเราไม่มีการบำรุงฟื้นฟูเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะกลับมาไม่ไหลเหมือนเดิมนะครับซึ่งก็คือเป็นต้นตายนึ่งเหมือนเดิม
ทีนี้เนี่ยจะบอกว่าทำไมพาราเทคถึงแตกต่างกับตัวยาเร่งนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเราใช้ตัวยาเร่งอ่ะยิ่งทาไปยิ่งใช้ไปอ่ะเปลือกยางก็ยิ่งแข็งถูกไหมครับพอเปลือกยางแข็งปุ๊บเนี่ยต่อให้เราเอาอะไรทาลงไปตรงหน้ายางบำรุงแค่ไหนยังไงก็แก้ปัญหายางตายนึ่งไม่ได้ส่วนพาราเทคทาเช้าแรกเปลือกยางนิ่มเราบอกแล้วว่าเราไม่เน้นยาเร่งนะเราไม่เน้นเร่งนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่จะสัมผัสได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนั่นก็คือเปลือกยางนิ่มเปลือกยางนิ่มกรีดง่ายมากนะพอเปลือกยางนิ่มแล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้นครับ เปลือกยางนิ่มพอเราทาพาราเทคลงไปเราทาตัวธาตุอาหารอื่นๆบำรุงเข้าไปเนี่ยก็สามารถที่จะดูดดูดซึมเข้าสู่เซลล์ต่างๆของต้นยางได้แล้วเราก็กรีดได้ง่ายด้วยเพราะว่ายางตายนึ่งเปลือกแข็งมากและหนามากกว่าจะกรีดลงถึงท่อน้ำยางที่มันอยู่ลึกเนี่ยมันเหนื่อยแล้วก็มันต้องออกแรงเยอะแต่ใช้พาราเทคคือกรีดง่ายสบายมือมากไม่ต้องแบบ ทาพาราเทคตั้งไว้ สามสี่ เดือนแล้วค่อยมากรีดไม่ต้องนะครับก็คือทาไปกรีดไปเพื่อเป็นการกระตุ้นเซลล์ใหม่ให้งอกคือทำให้ต้นยางเกิดแผลนะเกิดแผลและกรีดไปเลยก็จะทำให้การฟื้นฟูหน้ายางตายนึ่งเนี่ยเห็นผลได้เร็วนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องทาตั้งไว้เหมือนยี่ห้ออื่น แต่ยี่ห้ออื่นก็ทำไม่ได้เพราะว่าถ้าหน้ายางแข็งยังไงก็ไม่สามารถที่จะดูดซึมธาตุอาหารไปได้นะก็เลยบอกกับทุกคนว่าถ้าใช้พาราเทคแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่สัมผัสได้เลยก็คือเปลือกยางนิ่มส่วนระยะเวลาการฟื้นฟูต้นยางก็ต้องมาดูกันว่ายางเราเนี่ยเป็นเยอะเป็นน้อยเป็นนานขนาดไหนและเคยผ่านอะไรมาบ้างการเปลี่ยนแปลงก็จะค่อยๆเกิดขึ้นเมื่อเราใช้ต่อเนื่องถ้าเราใช้ครั้งเดียวยังไงก็ไม่เปลี่ยนแปลงก็จะรู้สึกได้แค่เปลือกยางนิ่มแค่นั้นเอง ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้ต่อเนื่องไหมเปลือกยางมันหนามากแล้วก็คือมันต้องกรีดลงไปลึกมันถึงจะถึงท่อน้ำยางนะครับลองคิดดูว่าถ้าเราใช้แต่ยาเร่งไปทาเร่ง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 เข้าไปเนี่ย ยังไงก็ตายเหมือนเดิม แต่ถ้าใครที่เน้นบำรุงฟื้นฟูจริงๆ ก็ฝากพาราเทคไว้ด้วยนะครับบำรุงฟื้นฟูจริงๆแน่นอนสั่งไปใช้กันได้นะครับ แล้ว อี พี ต่อไปเราจะมาตามดูกันว่ายางต้นนี้เนี่ยจะกลับมากรีดได้ภายในกี่เดือน หรือว่าจะดีขึ้นแค่ไหนนะครับ ฝากไปด้วยครับผมพาราเทคสำหรับชาวสวนยางโดยเฉพาะ